คุยกันก่อน
เดี๋ยวต้องมีอะไรกัน
นี่
ฉันชอบเธอเดี๋ยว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 ยืนคุยแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังดีไหม
เชื่อไหม ไหว
เออ ยืนน่ะลองยืนดูบ้าง
จริงนะ
เออจริงสิ
รุ่นนี้นะให้วิ่งตามนะเวทีก็กว้างวิ่งตามหลายรอบไม่ไหวนะ
เออ ไม่ไม่มีตามไม่มีวิ่งไม่มีวิ่ง ไม่มีวิ่ง ไม่มีวิ่ง
เออ พูดกันให้รู้
เออ
ฉันเห็นเธอฉันก็ชอบนะ
เรื่อง เออ
แต่ว่าความที่ฉันยังไม่มีอนาคตเลย ไม่มีงานการทำเป็นคนที่
ปูนนี้แล้ว ไม่มีอนาคตไม่คุยแล้ว
ก็นั่นจะสิถ้าไม่คุยก็ก็
ฮะ ไม่ต้องเริ่มต้นเรื่องอนาคต
ไม่คุยก็จบสิงั้นก็จบหรือยังไงดี
ไม่ต้องเริ่มต้น รุ่นนี้ก็ไม่มีอนาคตแล้ว
ฉันน่ะจะมีคู่ ฉันก็ต้องเลี้ยงให้เขาอยู่ดีมีสุข
ไม่ต้องลูกตาโตหมดแล้ว เดี๋ยวมันมีสวัสดิการ ฉันเนี่ยนะ ไม่ต้องให้ใครมาเลี้ยงแล้วรุ่นนี้
ฉันก็ต้องเลี้ยงเธอไม่เลี้ยงได้ยังไงเรา
เฮ้ย ไม่ต้องสมัยนี้บัฟเฟ่ต์
อ้าวมึงคุยกันไปเดี๋ยวกูสั่งผัดไทยมาเลี้ยงคนดูลิเก
นี่
ฉันชอบเธอแต่บอกตามตรงว่าตอนนี้ฉันยังชอบเธอไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา
เหรอ
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ
ฉันต้องไปเป็นทหารก่อนที่จะมาชอบเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ไม่ตกลง
เธอจำได้ไหมเธอปฏิเสธฉันมานานกี่ปีแล้ว กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วท่านประชา
ตั้งแต่พัทยาก็กี่ปีนะ
มันกี่ปีมาแล้วฮะ
อีชิบหายหา
ไม่เห็นใจกูบ้างไหม
เฮ้ยกูหาไม่ได้ลิเกมาพูดเรื่องเก่าๆหาเฮียอะไรกันเนี่ยเหรอ
สมัยก่อนไง
ณบามาริน
กูเป็นนางเอกแล้วกูก็ว่าผิวเหมือนกัน เป็นนางเอกที่ไหนละแหม ตอนแรกเป็นนางโกง แต่ก็ไม่ได้กินเขา
เอาเรื่องเก่าๆมาคุยเนี่ยเรื่องตอน
ก็สนุกเดี๋ยวนี้คุยเป็นเรื่องสนุกไปแล้ว
เรื่องเรื่องตอนนั้นผมยังเด็กอยู่เลยตอนนั้นเนี่ย
ตายตายมึงกล้าพูดว่ามึงเป็นเด็ก ถ้ามึงเป็นเด็กกูนี่ป่านนี้ไม่ร้อยกว่าแล้วเหรอเร็วที่สุดเลย
ออกไปเถอะยังไงตอนนี้ฉันฉัน ฉันก็นั่งอะไรกับเธอไม่ได้หรอกยังรักเธอไม่ได้ แต่ว่าวันข้างหน้าถ้าเป็นทหารแล้วไม่แน่
ไม่แน่
อ่า
ฉันต้องรอไหม มันหมดเวลารอแล้วนะ ฉันจะบอกให้
ผ่านมันเอาจริง
ฉันจะสวมวิญญาณโหดละ ผู้ชายสมัยนี้พูดกันดีๆไม่รู้เรื่อง
ทำอะไรฉันล่ะ
อยากตายมากเลยเนี่ย
จิบผายยิงแม่งเลยพุ่ง
รถผ่อนหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
บ้านก็หมดแล้วนี่
อืม
ไม่มีอะไรจะให้กูให้เนี่ยฮะจะไม่ให้ลิเกเด็กๆกูยังเอาโทรศัพท์มาล่อมันบ้างอะไรมันบ้างยังพอได้กิน
เออ
ฮะเดี๋ยวนี้อะไรก็ล่อมึงไม่ได้แล้วรวยจะตายหาไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้น
เออ
ขอ
ขอ
ขอกันแบบเพื่อน
เออ
กูรักมึงว่ะเพื่อน
ก็ให้มันสักทีนึงเท่
เราก็รักนายแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้
โอ้พ่อน้องชายอ่ะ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 
อุ้ย
ทำอะไรฉันเลยนะฉันขอร้องฉันขอชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย
เฮ้ย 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 มันเอาจริงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันเอาจริงแล้ว
ร้องนานแล้วนะเว้ยเนี่ย
โอ้ โอ้โห เอวมันยังดีเฮ้ย เฮ้ย เอวมันดี ไอ้ชิบหายใส่เอวหมาแล้วเฮ้ย
โอ้พ่อน้องชายเอ้ยพ่อหนุ่มหน้ามนต์ที่ไปหนใดที่มาแล้วประสบพบ
เออ เออ
ฮะ
เออเออ
นึกรักแล้วเอาไว้ในใจ
เฮ้ยระวัง
ทำตรงไหนเนี่ย
นึกรักเราแล้วหนา
เออ
แก้วตาพนานวลใจแล้วพี่อยากใกล้ชิดและสนิทกับเจ้าพี่อยากจะเข้าแล้วมาอยู่ใกล้ๆจะโดนจะทีมันก็ไปถึงลองตั้งมือสักหน่อยได้ไหม
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหูปากเลยเฮ้ย
ยังพอได้อยู่ ขออย่างเดียวนะน้องนะเอาพี่ขอ
อะไรมันพองอย่าทุบให้เดี๋ยวทุบให้
ท้องท้อง ท้องเดี๋ยวแพ้ขออย่างเดียวนะน้องนะขออย่างเดียวนะน้องนะ
อย่านะ
อย่าให้พี่ซักกางเกงใน
อย่า
พี่จะมี
เฮ้ย
กัน
ไอ้บ้า
สั่งสอนไว้ต่อสั่งสอนว่าของพังจะเสียเรื่องลูกเรื่องเมียแล้วเป็นเรื่องใหญ่
อย่าทำอะไรฉันไง
บ้าเฮ้ย
พี่จะจับ พี่จะต้อง พี่จะจับ พี่จะต้องจะอยู่ในห้องแล้วก็ไม่เป็นไร
นี่
ข้อสำคัญลีตอนเข้ามุง
มีอะไร เป็นอะไร เฮ้ย เอาไปเลยเอาไปเลย
ข้อสำคัญเลยอีตอนเข้ามุมข้อสำคัญเลยอีตอนเข้ามุมหนุ่มจ๋าอย่านุ่งแล้วก็เกงใน
เอาหายแล้วที่หายแล้วไม่ให้ไม่นุ่งกางเกงในมาอะไรแล้ว
กลางคืนขอร้องกันเฮ้อกลางวันแล้วก็นุ่งได้
เออ
กลางคืนขอร้องกันเฮ้อกลางวันก็นุ่งได้หากมึงว่าพี่หางลูกผัวกี่ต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 ัวก็นุ่งเข้าไป หากแม่ไม่ยอมพ่อยอดชายพี่พ่อลูกให้ปั๊มเลย
ตายหาเลยช่วยด้วย ช่วยด้วยเว้ยชิบหายแล้ว
ช่วงนี้ ปนัดดาห้าว
ไม่เคยเจอเคยเจอ
ปนัดดาห้าว
อีปัญญามึงแดกยาอะไรเข้าไป อย่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
หนุ่มจะต้องได้ออกกำลังกายจะต้องได้ออกแรงทำไม ฮะ
เคยเจอเคยเจอ
เธอก็เหนื่อย ฉันก็เหนื่อย
เคยเจอเคยเจอ
ฮะ มึงอยากตายแบบพ่อมากเลยใช่ไหมฮะ
เคยเจอเคย
หลับตา นับ
มึงก็หลับตา
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สามสปัสสา ยังอุตส่าห์มานะนะมึงนี่เนาะอีหมงมึงนี่มันมานะจริงๆบอกมึงเลย
เฮีย ขาชาแล้วกู
อันมาไม่ยอมแล้ว
เราจะสับเปลี่ยนผู้แสดงฮะ